คุณเคยใช้ถุงพลาสติกใบหนึ่งกี่นาทีครับ 5 นาที 10 นาที แล้วรู้ไหมครับว่าถุงใบนั้นจะอยู่บนโลกใบนี้อีก 500 ปี และมันก็อาจไม่ได้อยู่เฉยๆ มันอาจจะลอยลงสู่ทะเล และจบลงในท้องของเต่าทะเลตัวหนึ่ง ที่ไม่มีโอกาสมีชีวิตรอดอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ เพราะประเทศไทยของเราติดอันดับ 6 ของโลกที่ปล่อยขยะพลาสติกลงสู่ท้องทะเลมากที่สุดเลยครับ แต่งานวิจัยล่าสุดของ Market Bus ร่วมกับคณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พบว่า แม้คนไทยตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับสูง แต่การปรับพฤติกรรมยังน้อย มีเพียง 23% เท่านั้นที่ปฏิเสธการใช้ถุงพลาสติกเมื่อซื้อของ แบบนี้แล้วรู้ไหมครับว่าถุงพลาสติกใช้แล้วรีไซเคิลได้จริงแค่กี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า 10% เท่านั้นครับ ที่เหลือจบลงที่บ่อขยะ ถูกเผาหรือไหลลงสู่คลองและทะเล ถุงพลาสติกใบแรกของโลกถูกคิดค้นขึ้นในปี 1959 หรือเกือบ 70 ปีมาแล้วนะครับ ด้วยเจตนาที่ดี มันออกแบบมาแทนถุงกระดาษเพื่อรักษาป่าไม้ แต่ในวันนี้เราผลิตถุงพลาสติก 5 ล้านล้านใบต่อปี และส่วนใหญ่ถูกใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง แต่เรากลับไม่เคยเห็น เพราะตอนถุงเดินทางไกลไปทำร้ายสิ่งแวดล้อม เราเดินออกจากร้านกลับบ้านไปแล้วครับ ถุงพลาสติกใบหนึ่ง เริ่มต้นจากร้านสะดวกซื้อ ถูกยื่นให้เราแบบอัตโนมัติ เราใช้มันไม่ถึง 5 นาที แล้วก็โยนลงถังขยะข้างทาง ลมพัดมันปลิวออกมา กลิ้งไปตามถนน หลุดลงท่อ ไหลไปตามคลอง และในที่สุดมันก็ลงทะเล ที่นั่นมีเต่าทะเลตัวหนึ่งกำลังหากิน มันเห็นถุงลอยไหวๆเหมือนแมงกระพรุน มันคิดว่าเป็นอาหาร มันกลืนเข้าไป ลำไส้ของมันตัน มันอึดอัด ทรมาน และหยุดหายใจ โดยที่เราไม่มีวันรู้เลยว่าถุงใบนั้นเป็นของเรา ผมเข้าใจนะครับถุงพลาสติกมันฟรีมันเล็กนิดเดียวแล้วเราก็ใช้มันจนชินจนไม่ได้คิดอะไรแล้วแต่โลกใบนี้กำลังจะแตกสลายด้วยสิ่งที่เราไม่ได้คิดอะไรนี่แหละครับแค่คุณปฏิเสธถุงพลาสติกวันนี้ไม่ใช่แค่ลดขยะหรอกนะครับคุณอาจช่วยชีวิตได้หนึ่งชีวิตและอาจช่วยอนาคตให้คนรุ่นหลังได้อีกหลายคน วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับแค่ไม่รับถุงพลาสติกเมื่อไม่จำเป็นแค่พกถุงผ้าติดตัวแค่นี้ก็เปลี่ยนโลกได้แล้วคุณไม่ต้องเป็นฮีโร่แค่เป็นคนธรรมดาที่ไม่รับถุงเพราะฮีโร่ก็เริ่มจากการปฏิเสธอะไรบางอย่างเหมือนกันครับ ฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะครับแล้วพิมพ์คำว่าหยุดแล้วใต้คอมเมนต์ถ้าคุณปฏิเสธถุงพลาสติกใบแรกของคุณไปแล้ว นี่คือ EarthStation หรือสถานีรักโลกเราไม่ได้แค่อยากให้คุณดูคลิปแล้วเลื่อนผ่านไปแต่เราอยากชวนคุณเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วยกัน ถ้าวันนี้คุณหยุดรับถุงพลาสติกได้สักหนึ่งใบแปลว่าคลิปนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเปล่ากดติดตามเราบนทุกแพลตฟอร์มเพราะโลกไม่อาจรอให้ใครคนเดียวเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนได้ถ้าเราทำพร้อมกัน